ถ้าเธอไปใช้หลักการเพิ่มหลักการลดมันเขียนได้ไหม มันเขียนไม่ได้ไง เข้าใจหรือยังนี่แหละลักษณะอย่างนี้แหละที่ ข้อสอบเขาชอบออกกัน ถูกไหมเพราะมันนอกเหนือประเด็นที่เป็นเงื่อนอะไรครับเงื่อนไขในการเขียนไงเข้าใจหรือยังเพราะนั้นเราเขียนได้กรณีเพราะนั้นเธอได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นเลยไหมความรู้เพิ่มเติมกรณีถ้ามันจะเขียนเรียงติดต่อกันได้กี่ตัว3ตัวสัญลักษณ์ของตัวเลขโรมันนั้นต้องเหมือนกัน
การ
แต่ถ้าตัวที่4ถ้าเขียนอย่างนี้ ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับแต่ถ้าตัวที่4เป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้
ได้
ได้เข้าใจนะโอเคครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ800
เป็น
อะไรครับ
D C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 
D C C C
D
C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  ตรงนี้ต้องใช้หลักการอะไรแล้ว
หลักการ
หลักการ
ลดครับ
หลักการลดเพราะเราจะเขียน I 4ตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเห็นไหมเข้าใจยัง I อะไรครับ
I V
V I
I
I V
เอ้ย I V สิ V I ได้ไงหลักการลดต้องเขียนสัญลักษณ์จากน้อยไปหา มากแน่จำหลักการไว้ เข้าใจหรือยังครับเห็นไหมประเด็นเพิ่มเติมเห็นไหมความจริงบางทีมันไม่มีในเนื้อหา มันนอกหลักเกณฑ์เพราะนั้นจำต้องบอกนักเรียนว่า ต้องพยายามไปศึกษาเพิ่มเติมในการทำแบบฝึก หรือใบงานที่อาจารย์ลงในไลน์ให้อะไรให้ไปเราต้องไปทำมันจะเกิดข้อคิดขึ้นมาเข้าใจหรือยังครับตอนนี้ โอเคไหมอ้าวสรุปเขียนยังไงครับสรุปออกมาเป็น M M
M
M บาร์นะใส่บาร์ด้วยนะครับแล้วก็อะไรครับ D bar C bar L bar X bar X bar D C C C แล้วก็ I
I V
V โอเคไหม นะฮะทั้งหมดนี้ ในชั่วโมงนี้ก็ เราก็จะได้ความรู้ไปว่าก่อนจะจบในชั่วโมงนี้ก่อนจะจบ ในช็อตนี้ เราพูดถึงอะไรครับ 1. การเพิ่มสัญลักษณ์ของตัวเลขโรอะไรโรมันถ้าใส่บาร์เข้าไปข้างบนมันจะมีค่าเป็น 1,000 เอา 1,000 ไปคูณกับค่าของตัวเลขโรมันมันก็จะเป็นค่าของ D bar V bar X bar แต่ I bar มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเข้าใจหรือยังครับเข้าใจแล้วนะ ประเด็นที่2ที่ได้จากการเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือ การเปลี่ยนตัวเลขโลฮินดูฮาอะไร
ฮาราบิ
ฮาราบิกเป็นตัวเลขโรมัน
โรมัน
ซึ่งความรู้พื้นฐานนักเรียนจะต้องเข้าใจในเรื่องของการเขียนตัวเลขฮินดูฮาราบิก ในรูปของการกระจายตามค่าประจำอะไรครับค่าประจำหลัก ก็กระจายมาเป็นค่าประจำหลักหลังจากนั้นใส่ตัวเลขโรอะไรครับ โรมันลงไปโดยใช้หลักการที่เรียนมาแล้วทั้งหมดจากคลิปที่แล้ว โอเคไหมครับครับในวันนี้ก็ ในช็อตที่2ก็เราก็จบเรื่องนี้ แล้วจะมีความรู้เข้าใจมากน้อยขนาดไหนเราต้องไปฝึก จากใบงานที่อาจารย์จะให้ไป ในไฟล์ตอนหลังนะครับก็กลับไปฝึกแล้วก็จะมีอะไรดีขึ้นเยอะนะครับมีอะไรก็ถามได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่